ข้างล่างซอมบี้เยอะนะ
โอ้ยเว้ย creeper สวัสดีครับขอต้อนรับผู้ชมเข้าสู่รายการสาระยามเช้าในช่วงของ Minigame อีกเช่นเคย วันนี้พบกันวันจันทร์ที่ 12 พฤษภาคม 2568 นะฮะสำหรับเช้าวันนี้ต่อจากสัปดาห์ที่แล้วกันเลยนะที่เราไปเล่น Murder Mystery มานะฮะแล้วก็เป็นการกลับมาในรอบ 6,000 ปีของ Epic Sound นั่นเองนะฮะ ไม่คิดจะแก้หน่อยเหรอ
คือเวอร์มาก6,000เลยเหรอ
6,000 ปีเลยทีเดียว คุณผู้ชมไม่ได้เจอหน้า Epic Sound ผ่านหน้าจอของเรามานานมากๆเลยทีเดียวนะฮะอ่ะกลับมาแล้วนะฮะรวมไปถึงว่า
เกิน
Epic เนี่ยก็ตาดีตาดีนะฮะไม่รู้ไปทำอะไรมานะฮะก็ดันไปเห็นว่ามีมินิเกมใหม่เปิดนะฮะนั่นก็คือ ชื่ออะไรนะ ไอถังลาวานั่นเองนะฮะ
Disaster
ชื่อเกมถังลาวานะฮะอ่ะอยู่ใน prototype ด้วยนะฮะเป็นการ confirm ว่าเนี่ยใหม่จริงนะฮะอ่ะโอเค เอาไปไหนแล้วเอ๊ะอยู่ตรงไหน อันนี้ disaster ฮะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่าเหตุการณ์เนี่ยจะคล้ายๆกับเมื่อวันที่ 18 มีนาคมหรือไม่นะฮะที่ตึกที่จตุจักรนะฮะตึกสตงถล่มอ่ะไม่เกี่ยวอันนั้น ก็ disaster เหมือนกันแต่อันนั้นชีวิตจริงอันนี้ชีวิตเกมนะฮะ <laughs> ไม่แก้อีกแล้ว
หืม
ตบมุกไม่ทันอะดิ ต้องทำไงอ่ะอีปิกช่วยด้วยอยู่ไหน
เออ
ไปตามอีปิก
หนีอ่ะ
เมื่อวานนะคุณผู้ชมอีปิกเขาได้ทำการไปทดสอบเล่นเกมนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเราต้องพยายาม ทำตามอีปิกนะฮะ
เออ เราเนี่ยเม็ด
Meteor Shower เอ้ยฝนดาวตกโอเค
เออหลบหลบหลบ
เราต้องหลบภายในใช่ไหมภายในอาคารเนาะ
หาที่หลบ ใช่แต่ว่าบ้านก็พังได้นะ
อ้าว
แล้วเลือดไม่หิวนะ
เอ้า เฮ้ยแล้วเมื่อกี้กระโดดตกมาแล้วอ่ะ <laughs> เลือดหายไปครึ่งหลอด ไม่บอกอ่ะบอกช้าไป
เอ้าก็ไม่คิดว่าจะโดดลงอ่ะ
แล้วอีกกระต่ายนี่ก็ยังตามมาอีกนะ เผื่อคุณผู้ชมยังไม่รู้นะฮะกระต่ายนี่มาจากไหนนะฮะมาจากน่าจะเป็นในส่วนของเหตุการณ์ April Fool's Day นะฮะที่ Minecraft เขาเอามาเขาเรียกนะเป็นกิมมิคอะไรอย่างเงี้ย โอ๊ยดันตกอีกแล้ว <laughs> หายอีกครึ่งหลอด อะไรเนี่ย เอ๊ะไหนตอนแรกมันบอกว่าจะมีซอมบี้อะไรนี่ไงไม่ใช่หรอ
มันจะสุ่มไปเรื่อยๆอะ
อ๋อ โหฝนดาวตกทำไม รุนแรงจุงเบย
นี่ไงมันจะมี disaster มาต่อละ Acid Rain บล็อกมันจะหายไปนะ
ฮะ ฝนกรดอีกโอ้โหนึกว่าเล่นเกาะกรดนะคุณผู้ชมคุณผู้ชมอยากดูเล่นเกาะกรดหรือไม่นะฮะคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะฮะต่อจากซีรีส์ Skyblock นะฮะ โอเคนี่ตอนนี้คือไม่เห็นฝนไง สาเหตุที่ไม่เห็นฝนเพราะอะไรเพราะลูน่าไคเอ็นปิดไว้อยู่
อ้าว
เดี๋ยวมันยังมี Meteor Shower อีกเหรอ
เฮ้ยสิบวิจะไม่เหลือแล้ว
ยังมีฝนดาวตกอีกเหรอ
ใช่ใช่
โอ้ชีวิตจะ
คือมัน จะมีแบบ ไปเรื่อยๆอ่ะ
ทำไมเราต้องใช้ชีวิตให้ลำบากด้วยเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเออตอนนี้ออกนอกอาคารไม่ได้เลยเนี่ย แรงมาก
The floor is lava Don't stop moving โอ้โห
โอ้ my god
อะไรเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย้
เอ ยเอ้ยตาย
โอ้ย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  ใช่เหมือนกันโอ้ยอันนี้คือมันหยุดไม่ได้เลยอ่ะมันต้องวิ่งเรื่อยๆอ่ะ
<laughs> โอ้ my god โอ้โห
โห
เฮ้ย Player Alive 2เฮ้ยมันยังมีคนเหลือรอดด้วยแฮะทำไมทนทายาทอย่างนี้ และสองคนนี้ก็คืออยู่ใกล้ๆเอ้ย พื้นมันเปลี่ยนตามเราวิ่งเลยเหรอ
โอ้โหแล้วดูมันอยู่บนน้ำชิลอย่างนี้
เฮ้ยทำไมมันไม่ตายกันสักทีอ่ะ เฮ้ย มันมี F item ด้วยเหรอ
ใช่ใช่
เฮ้ย มันฉลาดอ่ะดิ
โอ้โห
เห็นไอ้ dark
เออ
35นี่ไหมมันฉลาดอ่ะ
อยู่บนน้ำลาวาจะได้ไม่ทำอะไร
ก็คือ เออ เฮ้ย ฉลาด ได้ไอเดียในการเล่นครั้งถัดไปละ จบเกม ซึ่งก็เป็น disaster ของแท้ อันนี้ของแท้นะ ของเราก็ของแท้เหมือนกัน แต่ก็ไม่อยากให้อันใดอันหนึ่งเกิดเลยเนาะ ตามอีพิกไป อีพิกเป็นฆาตกรเอาไม่ใช่ผิดเกม
ไม่ใช่ละ
โอ้โห กว่าจะแก้พี่ มุกจบไปนานแล้ว อะไรอ่ะ
ฟิเชอร์
Oh my goodness
โอ้
มันมีตัวเดียวใช่ไหม เฮ้ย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 หนีหนีหนี
โอ้ ย โอ้ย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 
โอ้โห
หนีด่วนหนีด่วน
เลือดหายไปอีกครึ่งหลอดเนี่ย เขาไปเอาพวก potion มาจากไหนอะ
มันจะอยู่ตามทางอ่ะ
ทางข้างนอกเงี้ยเหรอ
อืม
เฮ้ย มันมาหา แย่แล้ว แย่แล้ว จมน้ำ โอ้ช่วยด้วย my god อยู่ในน้ำก็
โอ้ยอยู่นู่นโอ้
เลือดลด โอ้
ย
Oh my god Oh my goodness
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่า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  มาอย่ามาอย่ามา
Oh my god โดนลูกหลง
โอ้ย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  โอ้ ยตามมาทำไมเนี่ย
Oh my god อะไร
อย่าตามมาดิ
<laughs>
อะไรอะ
Tornado
Rips อะไรเนี่ย
ไหนอะแล้วอัน ไหนจะเป็น red light
Stop moving มัน อยู่
green light อะ
ข้างล่างข้างล่างข้างล่างอ่ะมันจะมีเขียนอะ
โอ้โอ้โอ้ holy
โอ้ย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 
oh my green light ยังไงอะ green light แล้วยังไงอะ
Stop moving
อ๋อ
คือต้องหยุดขยับเหรอ
อ๋อ ไฟเขียวไฟแดง โอเค
โอ้ยโอ้ยแล้ว Wither มาเนี่ยอุ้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 ยทอร์นาโดอุ้ยอุ้ย โอ้ยโอ้ย
อ้าว ตอนแรกอ่ะก็เข้าใจว่า red light green light คืออะไร คือสีเขียวสว่างกับสีแดงสว่าง
โอ้
<laughs> เขาหมายถึงไฟเขียวไฟแดง
โอ้ยโอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเอ้ย
โอ้
ติดบล็อกตาย
โอ้โหเหลือครึ่งหัวใจเนี่ย Lightning
โอ้โห ทอร์นาโดเป็นอย่างนี้เลยเหรอเนี่ย อ๋อ เข้าใจแล้วทำไมติดบล็อกตาย ทอร์นาโดนี่เอง
โอ้ ทอร์นาโดมาโอ้จบอะ
Was impatient during red light and green light <laughs>
คือไม่ได้อยากขยับไงแต่ทอร์นาโดมา
เฮ้ย ทอร์นาโดสวยนะว่าไป โอ้ทอร์นาโดมาหามาแล้วทอร์นาโดมาหามาแล้ว
เพิ่งจะรอดได้เนาะ
<laughs> ตายแน่
เรียบร้อยเรียบร้อย ไม่รอดสักคน
GG คนแรกเอาบอกให้ <laughs> เอ๊ะ dropper นี่ออกจาก prototype ไปนานหรือยัง
ไม่รู้อะลองออกไปดูไหม
เดี๋ยวค่อยก็ได้ มันไม่มีคนเลย โอเคได้ กอนโดล่า เอ๊ะ map เดิมกับเมื่อกี้ใช่ไหม
ใช่
อะไรอะ You have reached your hype limit. Add hype to prototype lobby minigames by right clicking with the hype diamond คืออะไร
ไม่รู้นะ
You have reached your hype limit มีด้วยเหรอ อะไรคือ hype limit and hype to prototype lobby minigames by right clicking with the hype diamond Is used to show how hype you are for prototype games. Earn hype by playing prototype lobby minigames คืออะไร
อ๋อ feel แบบว่าแบบ ลงคะแนนให้เกมนี้ว่า
อ๋อ อ๋อ ไอ้ dropper หลุด prototype ไปนานแล้วเหรอเนี่ย แต่เดี๋ยว Skyblock Skyblock ยัง prototype อีกเหรอ
dropper หายไปแล้วเสียใจว่ะ
ไม่ dropper มันมี แต่มันเป็นเกมตัวเต็มไปแล้วไม่ใช่หรอ
หรอเมื่อกี้ไม่เห็นเจอใน
อ้าว
Compass เลย
อ้าวเหรอ
อืม
อ้าว คุณผู้ชม เราแค่ไม่ได้เล่นแค่ปีเดียวเองอะ เปลี่ยนขนาดนี้เลยเหรอ นอกจากสัปดาห์ที่แล้วคุณผู้ชมชมไปนะฮะ Murder จะเปลี่ยน map แล้วเนี่ย <laughs> ยังจะเปลี่ยนเกมอีกเหรอ หาตึกก่อน ฮึบ อะไรเอ่ย อะไร อะไร Red อีกแล้ว
อ๋อ
Tornado
ดากอน
Dragon Oh my god โอ้
ก้อนไม่พอไอ้นี่อีก
อะไร
เฮ้ย
โอ้โหเฉียดเลย
เอ้ย
อะไร
หืม ไอ red light อะถ้าขยับเลือดหายไปครึ่งนึงเลยอะ
จริงเหรอ แต่ไม่ได้ถึงกับตายทันทีใช่ปะ
เออ ไม่แต่หายไปครึ่งหนึ่งอะ
ครึ่งแบบหมายถึงครึ่งจาก20ไอจาก10หลอดอะนะ
ใช่หายไปห้าเอ้ยหายไปสี่ดวงอะ
โอ้โหโหดเนาะ ตอนนี้คืออยู่ด้วยความนิ่งเงียบมาก อันมี next disaster อีก เอา
โอ้ย
Zombie apocalypse อีก Zombie will spawn and chase after players jumping is difficult for a short time.
โอ้โห
Oh my god.
คือเกิดข้างหน้าเลยอะแล้วก็วิ่งมาเลยอะแล้วมัน red light อยู่เนี้ยโอ้ โห
<laughs>
กะเอาตายอะ
กระโดดไม่ได้จริงๆด้วย Oh my god เนี่ยเหรอ Zombie Apocalypse
ซอมบี้อยู่ข้างล่างอะเต็มเลยอะ
น่ากลัวมาก ข้างล่างเหรอ
อืม
Oh my god คุณผู้ชม
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้อีก6คนที่เหลือ ไม่ใช่ อีก5คนที่เหลือรีบๆตายกันเร็วๆ จะได้ชนะ <laughs> อย่างนี้ก็ได้เหรอ อ๋อ ไอห้ามกระโดดนี่คือมาแค่เฉพาะช่วงเวลาเมื่อกี้ใช่ปะ แล้วก็
อือฮึ
ไม่มีแล้วอะไรเงี้ย
กระโดดได้ปกติแล้วเนี่ย
อ๋อ มีอย่างนี้ด้วย
แล้วข้างล่างซอมบี้เยอะนะ
โอ้ยโอ้ยน่ากลัวจัง ว้าย creeper
ไหน ไม่มี
อ๋อ น่าจะเป็น April Fool ของ Minecraft โอ้โห น่ากลัวมาก คุณผู้ชม นอกจากจะมีเอกต่ายปีศาจที่ตามเรามาตลอดเวลาเนี่ย ยังมีไอ้นี่อีกอันหนึ่งนะคุณผู้ชม
อุ้ยทอร์นาโดทอร์นาโดมา
คือมี creeper โอ้ my god มี creeper ระเบิด
ทอร์นาโดมาทอร์นาโดมา
ไอ้ทำไงอะ
หนีหนีหนี ข้างล่างมีซอมบี้นะ
เห็นละ
นั่น โอ้โดนโดนโดน
โอ้โห โอ้โห กระแทกตายเลย ตกใจหมดเลยอ่ะ มี creeper อ่ะ
คือใครจะรอด คือกะให้ใครรอดอะ
ไม่มี creeper แบบไอ้อะไรนะ เรียกว่าอะไรนะ April Fool's Day นี่ ใครบังอาจชนะ บังอาจมาก บังอาจจริงๆ
ยังจะชนะได้อีก
ไม่มีใคร GG กับเราเลย โอเค ขอบคุณ ที่ <laughs> ช่วยเป็นหน้ามาให้นะ อ่ะคุณผู้ชมฮะ ตอนนี้เนี่ยเราก็มาอยู่กันในส่วนของเกม Dropper ที่ Pixel คิดถึงนั่นเองนะฮะ จะสังเกตได้ว่า map เปลี่ยนไปเยอะมากนะฮะ1 ปีที่ผ่านมาทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดเลยนะฮะ หมายความว่ายังไงเนี่ยฮะ แต่ก็ยังเป็น map เดิมนะคุณผู้ชม
โอ้ my god
ล็อบบี้อะเปลี่ยนใหม่แต่ที่เหลือยังเหมือนเดิม เฮ้ย ลืมไป ไม่ใช่ โอ้โหโดนโลกเต็มๆเลย โดนหลอก โดนหลอก ทะเลของโลกมันคือของปลอม
โอ้ย โอ้ my god อะไรเนี่ย
มีกระต่ายมารอรับด้วย <laughs> ตรงทางออกอ่ะ
<chuckles>
อันนี้ง่าย อันนี้ง่าย
โอ้ยโอ้ย
อะไร ด้านไหนแล้วเนี่ย UFO ยัง
เผลอลง อันนี้สามอ่ะ
<laughs> โอ้ ไอกระต่ายของ April Fools เนี่ยก็คือ ขยันมาก เฮ้ย น้ำอยู่ตรงไหนเนี่ย อ๋อ
โอ้ my god
โอ้ยากอะ ยากนะเนี่ย ฮึบ
นี่ด่านอะไรเนี่ย
อะไร
ไม่ใช่คือโอ้ my gosh ด่านนี้มันยากว่ะ
UFO ปะ
ไม่ไออันหลัง UFO
Lunch Zone เหรอ
เออ
โอ้ ถ้า Epic ว่ายากก็สวยละ
เอาไม่ใช่น้
อ๋อ อันนี้เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ ตอน Launch Rocket อ่ะ จะเขาเรียกว่าอะไรนะ จะกระสวยอวกาศใช่ไหม
ำเออกระสวยขึ้นฟ้า
<laughs>
เรียกว่าอะไรโอ้โห
Rocket Science โอ้ยยากอ่ะ จริงด้วย ยากจริง Oh my goodness โอ้พระเจ้า แล้ว sandworm
ไม่ใช่น้ำโอ้ถึงแล้วแต่มันไม่ใช่น้ำ
แล้วน้ำอยู่ไหน
มันหลอกอะแล้วมันสีน้ำเงินหมดเนี่ยบ้าละ
โอ้ย ไอ้ skip available ออกไปดิ เกะกะข้อความหน้าจอเนี่ย เอ้า ผิดด้านอีก โอ้ย
โอ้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 
โอ้ โอ้ กระต่าย
โอ้ยคน
กระต่าย April Fools ช่วยด้วย อย่าอยู่นิ่ง ๆ ดีไอ้กระต่าย
โอ้ยโอ้ย
โอ้ ตาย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  skip ดีไหมเนี่ย
ตรงไหนคือน้ำเนี่ยคือหาน้ำไม่เจอ
ไม่ skip เหรอ
เออ ไม่ไหวแล้ว
เฮ้ย ไอ้ Seven Admiral นี่คือ
โอ้ย
<laughs>
เอาเข้าไม่ทัน
เอา อะไรอ่ะ
คืออยู่หน้าประตูแล้วอะแต่เข้าไม่ทันอะ
อ๋อ
โอ้โห
ด่านสุดท้ายง่ายกว่าอะไรนะด่านไอ้ Science Rocket นั่นอีกนะคุณผู้ชม Science Rocket มันดูเป็นวิชาเรียนไงไม่รู้ Rocket เฉยๆแล้วกันนะไอ้กระสวยอวกาศอะไรเนี่ย มันเขาจัดลำดับผิดหรือเปล่าก็อาจจะหมายถึงว่าด่าน Sandworm เนี่ย Sandworm เนี่ยมันคือแบบ medium หรือเปล่าแล้วไอ้ด่าน Rocket อะไรเนี่ยมันเป็นด่าน hard หรือเปล่าเขาจัดผิดหรือเปล่า
ไม่น่านะ
ไปเล่นคารินิดนึง <laughs> ได้เป็นอะไรเอ่ย
อินโน
เหรอ โอ้ยคาริมัน ไอ้คาริ การที่คุณเล่นคาริก็เหมือนคุณกำลังฆ่าตัวเอง หรือไม่จริง
อ๋อ ใช่ไหมโดนคำสาปเหรอ
คำสาปได้สแปมอีกเอ้า การเล่นคาริเหมือนทำให้ชีวิตสั้นลง <laughs> แน่จริงก็ฟันดิแน่จริงก็ฟันเลยโอ้โห
ไม่เห็นเข้าเลย
ยังไม่ทันเก็บทองเลยเก็บไม่ได้ละ
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ทำไมเป็นสีเขียวอะได้อะไรได้อะไร
Yeah, the player have spent on the Enjoy my face from อะไรเนี่ยฟอร์มคาริ อ่านไม่ทัน
เอา แล้วสรุปได้อะไร
อ๋อมันบอกว่าใครเป็น detective
บอกเราไหม
คือคนที่ชื่อ Who Said เหมียว หัวม่วง
ไม่แต่มันจะมีครั้งหนึ่งอะที่คาริเคยบอกว่าใครเป็นฆาตกรได้ด้วยนะ
ๆโอ้
สุดยอด เฮ้ยตอนนี้คือคำสาปเต็มตัวหมดแล้วเนี่ยเดี๋ยวทำไมไม่มีเรื่องดีๆกับเขาบ้างเลย
อืม โอ้โห
ทำไมได้แต่คำสาปวะ
ไอ้นี่เต็มเลยอะเต็ม
ฆาตกรช่วยฆ่าฉันที
เขารู้เปล่าจิตใจมันไม่ดีอะก็เอาของไม่ดีไป
เอา ยังไม่ทันทำอะไรเลย
<laughs>
ยังไม่ทันทำอะไรก็จบเกมแล้วคุณผู้ชมแค่เล่นคาริก็จบเกมได้นะบอกเลย ฆาตกรไม่มาช่วยฆ่าเลยอะ มันทรมานนะรู้เปล่าการโดนคาริสาปเนี่ย ฆาตกรบอกไม่รู้ เฮ้ยแต่จริงๆนะด่านที่มีคาริเนี่ยฆาตกรถือว่าแบบเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะเป็นพ่อพระแม่พระมากเลยนะ ช่วยปลดปล่อย
อืม
ผู้เล่นที่ถูกคำสาป หรือไม่จริง
อือหือ
เฮ้ย warp ด้วย
เออ
เอา warp ไงโอเค warp ได้ละ
โอ้
เอ้ยฆาตกรจะไปไหนเอ้าเฮ้ย
อุ้ย อ๋อฆาตกรตาย
แปลว่าอีปิกไม่ใช่ฆาตกร อ้าว
อ้าวจบแล้ว
เฮ้ย ไวไปเปล่าน้อง แต่ด่าน Mountain นี่เหมือนจะไม่ได้ต่างจากเดิมเท่าไหร่เนาะคืออย่างวิลล่าเนี่ยเป็น
อืม
แต่ที่อยากรู้ก็คือด่าน subway เปลี่ยนด้วยเปล่า อ้าวนึกว่าได้ subway เฮ้ยอันนี้ด่านใหม่ปะ ไม่เคยเห็น
หรอเอออาจจะด่าใหม่
เพราะว่าชื่อมันแปลกพิลึกกึกกือกึกกือกึกกือมากเลยอะ
Double Red For ด่านอะไรเนี่ย
ได้เป็นอะไร
เออดูเหมือนด่านใหม่อยู่นะ
ใหม่ดี
ซิโนสิ
ใหม่ เฮ้ยมี
เฮ้ย
Activate Tractor ด้วย
มีต้น ใหญ่
ฮะ
ๆมีต้นแอปเปิลด้วย
ไหน โอ้ มันมี Activate Tractor ได้ด้วยนะ อยากรู้ว่าเป็นยังไงอะฮะขอหาทองก่อน
หรอ
ขอทองไงดี เฮ้ย อะไร อะไร
S
เสียงอะไร
Tree ไม่เห็นได้แอปเปิลเลย
Watch out อ๋อ อ๋อ คือถ้าแอปเปิลตกใส่ใครคนนั้นก็ตายไง
อ๋อเหรอ
เฮ้ย ฆาตกรอยู่แถวนี้ โอ้
อ๋ออ้าว Activate Tractor ไม่ทัน
ไอตัวเรื่องเขาเรียกอะไรนะ ไอตัวดำๆแล้วก็ขอบฟ้าๆชื่ออะไรเนี่ย ลงท้ายด้วยโปรอะ
เมื่อกี้เห็นมันวิ่งผ่านไปอยู่
ลงท้ายด้วยโปร
ไอ้แท็กเตอร์อะคือมันขับชนอะ
จริงเหรอ เอาสรุปชนใคร
ขับพุ่งชนอะ
เดี๋ยวมาคุยกันดีๆ
ไม่ชนไม่ชนไม่มันไม่เมื่อกี้ยังไม่ได้กด
อ๋อ แต่กดทีหลังถูกไหม
เออกดตอนมันเดินผ่านไปแล้วอะ
อ๋อ โอเคเอ้ย ของเล่นใหม่ แต่ยังไม่ทันเล่นเลยก็
คิดซะละ
เฮ้ย แต่ดอกไม้สวยมาก แต่เดี๋ยวเมืองเนี่ยจิ๋วหนึ่ง
อ้าว
แต่ดอกไม้เนี่ยอันเบ้อเริ่มเลย หมายความว่าไง
เมืองน้อยเมืองเมืองเล็ก เราอาจจะเป็นแมงก็ได้
อ่ะ เราเป็นแมลงนี่เองเนาะ อ่ะคุณผู้ชมฮะ เรามาปิดท้ายวันนี้กันด้วยแมป Headquarters นั่นเองนะฮะ สำนักงานใหญ่ของเรานั่นเอง อ่ะ ทีนี้ ภารกิจที่เราต้องทำอันดับแรกก็คือตามหาอีพิกก่อน
เอ้า
<laughs>
ทำไม
ไม่รู้ เพราะว่าอีพิกอะทำตัวน่าสงสัยนะฮะ ก็ต้องพยายามตามติดชีวิตดารา
เอ้ยอย่าอย่าอย่า
อารมณ์เหมือนตามติดชีวิตดารา
เป็นไหมเนี่ยอย่าอย่าอย่า
ตามติดชีวิตดาราไง เป็นดารา ดารา แต่คำสัปดาห์ที่แล้วมาก มีไอเสื้อดำอะไรสักอย่างอะเดินตามตลอดด้วย เป็นนะเปล่า
FC
เราอะ
ไม่ได้เป็นเรียกมาตามดิ
เอ้ยถ้าสมมุติไม่มีเสียงฆ่าเลยเนี่ยอีปิกมีโอกาสเป็นสูงมากเพราะแบบยังไม่สามารถเอาดาบออกมาได้อะไรอย่างเงี้ย เฮ้ย แน่แน่
<laughs>
เห็นไหมคุณผู้ชมเดาถูก โอ้โห โอ้โห
ปึ๊บ
โอ้โหหักเหลี่ยมโหดโอ้โห
เออ โอ้ย
ทำไมไอเวลาที่เดาถูกนี่คือแบบ
มาสิมาสิ
เห็นไหมเราคอยตามเนี่ย
โอ้ยไม่เป็นไร
ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก
โอ้ จะหลบก็ทำไมไม่หลบวะเมื่อกี้
เป็นฆาตกรในรอบ
นึกว่ามันจะยิงไม่ทัน
ฮะ
นึกว่ามันจะยิงไม่ทันอุตส่าห์จะขึ้นไปปามีดใส่
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเห็นไหมคุณผู้ชมมันไม่มีการฆาตกรรมกันเกิดขึ้นเพราะเราตามฆาตกรอยู่ บอกแล้วคุณผู้ชมอีปิกเนี่ยทำตัวน่าสงสัยนะฮะมีกลิ่นทะแม่งทะแม่งนะ
อืม
ไหนตรงนี้หยุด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  หยุดหยุดก่อนหยุดก่อนตรงนี้จำได้
อะไร
ภาพจำยังชัดเจนว่ามาอยู่ในห้องอาบน้ำ ตรงเนี้ยภาพจำชัดเจนมาก
อะไรที่เต้น
เต้นทีละเล็ดเต้นดิ
เต้นแล้วไม่ตายเนี่ยตลกเกิน
<laughs>
ก็ pirouette ไปเลยสิคะ
แล้วถ้ามันเป็นในลักษณะคล้ายๆอย่างนี้ก็คืออุ้ย
เอ้ยทำไมมีคน
อุ้ยอุ้ย
murder จะฆ่าไม่ได้ใช่
เต้นต่อไปเต้นต่อไป
<laughs> ยังหมุนอยู่ เฮ้ยออกแล้วออกแล้วหนีหนีหนี หนีที่เต้นอะไรอะไรเล็ดเล็ด <laughs> ยังอุตส่าห์เต้นต่อได้ด้วยนะ แล้วประเด็นคือที่ตลกกว่าคือตายแล้วยังเต้นได้ อันนั้นคืองงว่าจริงๆมีอย่างอื่นให้เต้นไหม
เลือดนักเต้นมาก
นอกจาก pirouette
อืม นี่อะไร
มีอย่างอื่นอีกไหม
อ๋อมันขึ้นว่า cooldown อยู่อะ
อ๋อ อะไรเนี่ย
จำ นี่มีคนเยอะทำไมคนเยอะอะ
เฮ้ยแต่ยังไม่มีการฆาตกรรมกันเกิดขึ้นแปลว่าไม่ใช่ฆาตกรกันสักคนไง
เนี่ย วะ
ถูกปะ แหมเห็นไหมการสันนิษฐานเราระดับ
หรอ
detective เป็นหรือเปล่าเราอ่ะ
อุ้ย อย่ามาดิ
อย่ามาดินี่แปลว่าอะไรแปลว่าเป็นใช่ไหม ฆาตกร
ไม่ได้เป็น
หยุดเลยฆาตกรหยุดโอ้โอ้โอ้ เอ้ยระวังข้างหลัง ตัวเทาๆตัวเทาๆกางเกงดำกางเกงในสีดำ ระวังระวังอยู่ในห้องเดียวกันเอ้ยเอ้ยหนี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 เร็วเร็ว
วาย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 
ซ่อนซ่อนซ่อนไปเลยไป้เลยไป
โอ ไม่ไปดีกว่า
อย่าไปเจอกันนะ
อยู่นี่แล้วกัน
เดี๋ยวไปดูให้ว่าสีเทาอยู่ไหน
โอ้ย
ตายแล้วเหรอ
ยัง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 
ว่าไอ้สีเทามันชื่ออะไร
อุ้ยทำไมมาฆ่ามาจากโอ้ย
ตายเลยเหรอ
นี่ก็รีบจังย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 ังไม่ตาย
มาอยู่ข้างนอกมาอยู่ข้างนอก
จะออกไปเอา
มาอยู่ข้างนอกอย่าออกมาข้างนอกอย่าออกมาข้างนอก ตอนนี้เข้าไปในตึกละอยู่ชั้นล็อบบี้อยู่ห้องโถงใหญ่ แล้วก็ไปที่ห้อง โอ้ ห้องเปียโนมาห้องเปียโนแล้ว
โอ้ยไปแล้วไปแล้ว
โอเค
โอ้ย
เฮ้ยรอดรอดเฮ้ยรอดอยู่ ไปไหนแล้ว
โอ้ยแล้วเหลืออยู่แค่นี้ไอ้บ้าโอ้ย
มันออกมาข้างนอกออกข้างนอกเอาเข้าไปในตึกใหม่ละ
ดูแมปอยู่
อยู่ตรง
จะมาไหมวะ
ห้องสีส้ม แล้วก็มาที่ห้องล็อบบี้ เอาไปไหนแล้วอะ
มันหายไปแล้วอ่ะหายจากแมปแล้วอ่ะ
ขึ้นไปชั้น2แล้วไปห้องเตียงนอน มันขึ้นลิฟต์ไง
เหรอ
มันขึ้นลิฟต์แล้วก็ลงมาชั้น1มาตรงโถงล็อบบี้ แล้วก็ออกไปข้างนอก
อ๋อ
นี่คือรายงานสดนะคุณผู้ชมรายงานสถานการณ์สดตอนนี้ เหมือนสำนักข่าว something จิงกะเบลในตึกห้องสีส้ม เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยแล้ว เอา จะ โอกาสรอดแล้วจะเดินกลับมาทำไม
โอ้ย
โอ้
โอ้โห โคตรลุ้นอ่ะ
จริงลุ้นแทนเลยเนี่ย อีกคนนึงก็คือแบบ
โอ้ย
ยืนอยู่บนชั้น2นิ่งๆเลยหาไม่เจออีกเอา
อุ๊ยอาจจะชนะก็ได้
เฮ้ยแต่มันอีกตั้งนาทีนะไม่แน่นะ
แบบหาไม่เจอ
ไม่แน่นะ เพราะว่า
โอ้โหเมื่อกี้ดันมันไม่ทันอ่ะ เกือบแล้ว
โธ่อีปีก แทนที่จะได้โอกาสหนีไม่หนีอ่ะ <laughs> กลับมาทำไม
ไม่คือเมื่อกี้จะกดปุ่ม
อีกรอบ
เออ
เอ๊ะ
30 วิมันจะหนีได้ไหมนอ
ฆาตกรไปไหนฆาตกรไม่ขึ้นชั้น2เลยอ่ะเฮ้ยแปลว่าฆาตกรคนนี้นี่ไม่สนใจชั้น2นะจริงๆถ้าไอ้ปิกอยู่ชั้น2ก็คือรอดละ แต่ไม่อยู่
คือเมื่อกี้อยากไปเอาธนูไงแต่ว่าหาทางไปไม่เจอหลง
อ๋อ
คือดูแมปแล้วแบบ นึกว่าไปถูกอะแต่คือเดินไปหาฆาตกร
<laughs> ไม่แบบมันไปหาฆาตกรว่าโอ้โห ฆาตกรลงชั้นใต้ดินจบเกมนะตอนนี้ผู้เล่นก็เป็นผู้ชนะไปนั่นเองอ่ะจบคลิปสำหรับเช้าวันนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะมินิเกมในเช้าวันนี้เนาะก็เราก็ได้เล่นทั้งเกมใหม่แล้วก็เกมเก่านะฮะทั้งในส่วนของอะไรนะ Disaster นะรวมไปถึงในส่วนของอะไรบ้างนะ Dropper แล้วก็ Murder นั่นเองนะคุณผู้ชมก็ถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนั่นเองและทั้งหมดนี้ก็คือรายการสาระยามเช้าประจำสัปดาห์นี้พบกันใหม่สัปดาห์หน้าวันจันทร์ 6 โมงเช้าจะไม่เกมอะไรกันต่อเดี๋ยวเราติดตามชมกันได้สำหรับเช้าวันนี้หมดแล้วขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ